สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Surin Farm พาทัวร์ครับ คลิปนี้ครับกับช่วงบรรยากาศยามเย็นครับ วันนี้ พามาชมครับกับคอกของคุณน้าไพวรรณฟาร์มครับที่บ้านโคกงิ้วครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งตัวนี้ทั้งแม่วัวครับทั้งลูกวัวครับ มีอาการติด โรคครับลัมปีสกินครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ลูกวัวก็ ออกตุ่มครับ เห็นได้ชัดเจนครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ เจ้าของได้ให้ ทาง ปศุสัตว์ครับได้มาฉีดแล้วก็ได้มาดูแลแล้วครับ สำหรับ เกษตรกรครับที่เลี้ยงวัวครับ ที่ ไม่รู้ว่าระยะเริ่มต้นของ โรคลัมปีสกินครับจะเป็นกับวัวนี่ครับ จะเป็นอย่างไรครับ ให้เราสังเกตดูนะครับ อันดับแรกเลยครับให้เราสังเกตดูที่ อาการของวัวครับ อาการของวัวนี่ถ้า 2-3 วันครับ ไม่สบายเลยครับหรือว่าไม่ค่อยได้กินหญ้าครับ แล้วมีอาการที่ว่า ข้อขาบวมครับ ตามข้อตามขาเขาบวมครับ ไม่ยอมหลับยอมนอนครับ นั่นแหละครับเขาเรียกว่า อาการของโรคลัมปีสกิน เริ่ม จะเกิดกับวัวของเราแล้วครับ อย่างตอนนี้ครับ ข้อของคุณน้าไฟฟันก็ได้ระบาด ทุกตัวแล้วครับ แล้วก็ทางปศุสัตว์ก็ได้มาดูแลครับได้ฉีดวัคซีนครับ ต้องดูแลตามอาการครับ อย่าง ที่ผมเรียนครับที่ผมว่าก็นั่นแหละครับ ตัวโน้นครับ เกิด ตัวเล็กครับเกิดก่อนเขาครับแล้วก็ตอนนี้ก็ตุ่มออก อย่างมากเลยครับน่าสงสารครับ อยากให้ เกษตรกรครับ ที่เลี้ยงวัวครับได้ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ พยายามป้องกันครับ ถ้าเกิดขึ้นมานี่ รักษายากครับ มันจะหายยากครับ ตัวนี้ก็เริ่มออกครับนี่ครับ ตุ่มเริ่มเตรียมตัวแล้วครับ เห็นแล้วก็สงสารครับ โอเคครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ ผมฝากกดติดตามครับ กดไลค์กดแชร์ครับ ให้กับช่อง Surin Farm พาทัวร์ด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ครับกับผมขอลาไปก่อน สวัสดีครับ